ฟันธงลงสกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัตฟอร์ด แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเบิร์นลีย์ สองประตูต่อหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันเสมอลีดยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่าเสมอวูฟแฮมป์ตัน สองประตูต่อสอง บิ๊กแมตช์เลสเตอร์ซิตี้แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสอง นอริชซิตี้ ชนะไบรตัน สองประตูต่อหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ด แพ้เชลซี หนึ่งประตูต่อสอง ฟันธงลงสกอร์โดยฟุตบอลALL GOAL หากท่านชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ